ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็ผมกับมีอีกแล้วเนาะเกม Vanguard Zero นั่นเองเนาะก็อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเนาะประจำวันที่ 4 นะครับเดือนมกราคมเนาะว่าส่วนของการอัปเดตข่าวสารครับในรอบนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะก็ส่วนของรอบนี้เนี่ยก็คือจะมีส่วนของ clan event มาใหม่นะครับก็คือจะเป็นของแกนเนเจอร์นั่นเองเนาะรอบนี้เนี่ยก็จะมาทั้งหมด 2 สายด้วยกันนะครับก็คือจะเป็นสาย baby เนาะแล้วก็อีกสายหนึ่งเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะครับว่าเป็นสายอะไรเนาะนะครับผมอ่ะโอเคก็ส่วนของระยะเวลาการมานะครับของ clan event ในรอบนี้เนี่ยก็คือจะมาวันที่5นะครับเดือนมกราคมเนาะตอนเวลา 10 โมงนะครับจนถึงวันที่ 13เนาะเดือนมกราคมนะครับตอนตี 2:59 นาทีนั่นเองนะครับส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนเนี่ยก็จนถึงวันที่ 16นะครับเดือนมกราคมเนาะตอนเวลาตี 2:59 นาทีนั่นเองนะครับส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของการ์ด GR เนาะประจำอีเวนต์นี้นะครับก็จะเป็นมังกรสัพพพัญญาบาราอูสนั่นเองเนาะก็ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับก็ skill Vanguard skill แรกเลยก็คือใช้ได้1 turn ต่อ 1 ครั้งนะครับใน turn ของเราทำการหงายการ์ดในช่อง G Zone 1ใบนะครับและแถวหน้าทุกใบของเราจะได้รับ 2 ความสามารถนี้จนจบ turn นะครับความสามารถแรกเลยก็คือเมื่อโจมตีใส่ vanguard เข้า hit จั่วการ์ดขึ้นมือ1ใบนะครับความสามารถที่ 2 ก็คือ unit นี้จะได้รับ power บวกอีก 4,000 ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าในช่อง G Zone ของเรา และเมื่อจบ turn หา rear การ์ดใบนั้นออกไปนะครับแล้วก็ skill จากช่อง G Zone ก็คือเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง G Zone ถ้ามีการ์ดตัวมันเองหงายหน้าอยู่ 2 ใบหรือมากกว่าทำการเลือก unit ของเรา 1 ใบ unit นั้นจะได้รับความสามารถก็คือจะไม่สามารถถูก retire ได้ด้วยผลของ skill นะครับก็อันนี้คือ skill ของมังกรสัพพปัญญาบาราอูสนะครับก็จะมีการโดนเพิ่ม skill เข้ามาเนาะก็คือจะเป็น skill จากช่อง G Zone ครับจากของจริงเนี่ยคือจะไม่มีนะครับนะท่านผู้ชม ส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนเนาะก็ส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับในรอบนี้เนี่ยก็จะมี GR 1 ใบเนาะ Triple R เนี่ย Triple R ประมาณ 6-7 ใบครับมี PG Triple R 2 ใบเนาะแล้วก็มีการ์ดเกรด3อยู่อุ้ยเดี๋ยว PG Triple R นะครับ3ใบนะครับนะรอบนี้จะเยอะไปไหนวะเนี่ยแล้วก็เกรด3นะครับ2ใบเนาะเกรด4อีก1ใบนะครับส่วนของ Double R นะครับ Double R ในรอบนี้เนี่ย โอ้เยอะอยู่นะครับมีผู้เริ่ม2ใบเนาะแล้วก็มีการ์ดธรรมดาเนาะอยู่ประมาณ5ใบด้วยกันนะครับแล้วก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือการ์ด R นะครับการ์ด R เนี่ย มีอยู่ทั้งหมดประมาณ5ใบนะครับ5-6ใบเนาะนะฮะแล้วก็การ์ด C นะครับการ์ด C เนี่ยมีอยู่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย การ์ด C เยอะมากเลยฮะการ์ด C มีอยู่ประมาณ 6-7 ใบนั่นเองเนาะนะครับก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นส่วนของซองการ์ดของเดือนนี้นั่นเองเนาะ นะครับ อ่ะแล้วก็มี sleeve มาให้แลกอยู่2 sleeve เนาะแล้วก็บัตร skip นะครับ อันนี้คือส่วนของร้านค้าแลกเปลี่ยนเนาะส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ sleeve ประจำ quest นะครับในรอบนี้เนี่ยก็คือจะเป็นของ Baby เนาะอันนี้ก็จะเป็นร่างที่ 3 นั่นเองนะครับนะฮะก็ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมไปทำ quest กันด้วยเนาะส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นส่วนของ buff skin คูณครับ buff skin คูณในรอบนี้เนี่ยจะมีตัวอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ส่วนของ buff skin คูณนะครับในรอบนี้เนี่ยก็จะมีของ Nova Nova อีกแล้วนะครับ <laughs> นะมีของ Dimension ครับ Oracle เนาะแล้วก็ของ Shadow นั่นเองเนาะใครที่มี skin ไหนนะครับก็อย่าลืมเอาลงไปเล่นกันด้วยนะ
この世界の食事は随分と手が込んでいる。
อ่านนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือส่วนของการอัปเดตข่าวสารเนาะที่มาทั้งหมดครับในรอบนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารเนาะของเกม
見た目もいい。
Vanguard Zero ไว้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับที่เกมผมบ๊ายบายจ้า